ธนาคารออมสินออกสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนกู้ได้สูงสุด สองหมื่น บาท วันที่ สาม พฤศจิกายน นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินกล่าวว่า ตามที่กระทรวงการคลังร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.จัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน แบ่งเป็นการจัดงาน สอง ระยะ ระยะแรกคือการเปิดช่องทางเจรจาแก้ไขหนี้ออนไลน์ เพื่อให้บริการลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ ส่วนระยะที่สองค่ะ เป็นการจัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจร โดยการผนึกกำลังของกระทรวงการคลัง ธปท.และสมาคมสถาบันการเงินของรัฐ ร่วมมือกันจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร ขอนแก่น เชียงใหม่ ชลบุรี และสงขลาตามลำดับ ทั้งนี้ค่ะ มหกรรมแต่ละครั้งจะมีสถาบันการเงินผลัดเปลี่ยนการรับหน้าที่ผู้จัดงานหลักครบทั้ง ห้า ครั้ง ภายในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรครั้งที่หนึ่ง กรุงเทพ ทางธนาคารออมสินได้รับมอบหมายให้เป็นผู้จัดงานหลัก กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายน ณ Impact Hall ห้า เมืองทองธานี โดยธนาคารพร้อมด้วยสถาบันการเงินของรัฐทุกแห่ง รวมถึงหน่วยงานต่างๆหลายภาคส่วน ได้พร้อมใจกันนำเสนอมาตรการแก้ไขหนี้ เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ของสถาบันการเงินแต่ละแห่ง ครอบคลุมลูกหนี้สินเชื่อประเภทต่างๆค่ะ เช่นสินเชื่อบุคคล สินเชื่อบ้าน สินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อภาคการเกษตร นาโนไฟแนนซ์ รวมถึงลูกหนี้บัตรเครดิต ตลอดจนการบริการให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาหนี้อย่างยั่งยืนค่ะ